ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตอน หลวงปู่สวง ให้ไม้แว่นวิเศษ พระยังกระโดด ลูกศิษย์หลวงปู่สวงมากมาย ไม่ว่าหลวงปู่จะไปทางไหน มักจะมีลูกศิษย์ล้อมหน้าล้อมหลัง รวมไปถึงทั้งที่ยังมีชีวิต และบางท่าน ก็ได้จากโลกนี้ไปแล้ว ก็จะมีทั้งฆราวาส และพระภิกษุและสามเณร ที่ได้มีประสบการณ์แปลกไม่เหมือนใคร ที่ได้พบเจอปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวง ดังเช่นในคลิปนี้ จะเป็นเรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่เคยได้เจอปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ด้วยตนเอง จนไปคุยให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อ พระภิกษุบัวพันธ์ สันตจิโต ปัจจุบัน ท่านเป็นพระอธิการบัวพันธ์ เจ้าอาวาสวัดบ้านโป่ง อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่บัวพันธ์ อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ตั้งแต่อายุยี่สิบปีแล้ว ท่านได้จำวัดอยู่ที่วัดบ้านโป่งมาโดยตลอด
จักว่าเป็นเดือนจักว่าบ่เป็นเดือนละน้อยที่
หลวงปู่บัวพันธ์ไม่เคยไปพำนักที่วัดอื่นเลย หรืออาจจะกล่าวได้ว่า หลวงปู่
แต่บ่ได้จำพรรษาได้
ไม่เคยออกไปท่องโลกกว้างเท่าใดนัก
พรรษา
แล้วในทุกๆเช้า หลวงปู่บัวพันธ์จะออกบิณฑบาต กลับวัด
บ่ได้คันว่าไว้แน่นี่ก็
พอหลังจากเสร็จกิจแล้ว
สามมื้อ
ก็มักจะใช้เวลาไปกับการท่องหนังสือเจ็ดตำนาน
ส่วนมากคันว่าดีแน่นี่สองเดือน
สำหรับสวดมนต์ ในพิธีต่างๆและฝึกสวดมนต์จากคัมภีร์ใบลานด้วย
หลวงปู่ มาสู่ทุอย่าง
ที่เป็นอักษรของโบราณ ที่จารึกเรื่องราวพุทธประวัติหลักธรรม
มันมื้อ
คำสั่งสอนของพระพุทธองค์
เผาได้กินเด้อกลางคืน
เพราะว่าหากใครบวชแล้วสวดไม่ได้
กินมีแต่เพิ่น
ก็ถือว่า บวชผลาญเข้าสุข
ได้หยังสิ
ไม่สามารถจะทดแทนบุญคุณเจ้าของข้าวปลาอาหาร ที่ใส่บาตรให้ฉันในแต่ละวัน ซึ่งในสมัยก่อน หากว่าพระหรือว่าเณร แม้กระทั่งศิษย์วัด ถ้าไม่ตั้งใจปฏิบัติขี้เกียจท่องสวดมนต์แล้ว มักจะเป็นกลากเป็นหิดที่มือ จะคันไม้คันมือคันขยเยอ เป็นที่น่ารังเกียจไปหมด เกาเท่าไหร่ก็ไม่หายคัน จนต้องไปขอน้ำหมากพระมาทาถึงจะหาย จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตอนนั้นสามเณรเต่า ได้เดินทางมาจากวัดขยุง อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้มาชวนหลวงปู่บัวพันธ์เพื่อไปหาหลวงปู่สวงกัน ซึ่งในตอนนั้น หลวงปู่สวงมาพักอยู่ที่วัดขยุง หลวงปู่บัวพันธ์ไม่ทราบว่าหลวงปู่สวงมาพักอยู่ใกล้ๆ ก็เลยตัดสินใจขออนุญาตเจ้าอาวาส แล้วเดินตามสามเณรเต่าไป เพราะว่าหลวงปู่บัวพันธ์คิดว่า ในครั้งนี้ จะเป็นโอกาสทองที่จะได้กราบหลวงปู่สวงอย่างใกล้ชิด ซึ่งชาวบ้านแถบนี้ต่างร่ำลือกันว่า ท่านเป็นผู้วิเศษที่มีอายุมากแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ว่าท่าน อายุเท่าไหร่ เพราะหลวงปู่ไม่เคยบอก หลวงปู่บัวพันธ์ได้พักอยู่ที่วัดขยุงกับสามเณรเต่าสองวันสองคืน และได้รับใช้หลวงปู่สวงอย่างใกล้ชิด โดยทำหน้าที่หาฟืนหาไม้ มาจุดไฟให้ท่านได้ผิงทุกวัน จนหลวงปู่สวง ได้มองเห็นในความขยันหมั่นเพียรของหลวงปู่บัวพันธ์ จึงได้เกิดความเอ็นดู จึงเรียกหลวงปู่บัวพันธ์ว่าลูกเรียว ซึ่งก็แปลว่าพระลาว เนื่องจากว่าหลวงปู่บัวพันธ์พูดภาษาลาวหรือภาษาไทยอีสานได้นั่นเอง พอเช้าของวันที่สาม ได้มีลูกศิษย์มานิมนต์หลวงปู่สวง และหลวงพ่อสงฆ์เจ้าอาวาสวัดขยุง เพื่อไปทำบุญและฉันภัตตาหารที่อำเภอสังขะ โดยมีสามเณรเต่า สามเณรแดง และหลวงปู่บัวพันธ์ไปด้วย เจ้าภาพก็ได้นิมนต์พระทั้งหมดขึ้นรถกระบะ โดยมีหลวงปู่สวง นั่งอยู่ตรงกลางรถ และพระรูปอื่นๆนั่งข้างๆรอบหลวงปู่สวง แต่พอรถแล่นไปได้สักพักหนึ่ง ถึงบ้านขนุน เป็นเขตติดต่อกับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ก็ปรากฏว่า จู่ๆหลวงปู่สวงหายไปจากรถ ทั้งๆที่พระรูปอื่น ยังคงนั่งล้อมกันอยู่ครบ แล้วรถก็ไม่ได้มาจอดแวะที่อื่นเลย พระที่มาด้วยกัน จึงบอกให้คนขับรถจอดรถก่อน แล้วลงไปช่วยกันตามหา เดินตามหากันจ้าละวัน ถามใครก็ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเจอ ไม่มีใครเห็น หากันจนอ่อนใจ อีกทั้งยังใกล้จะถึงเวลาที่นัดกับเจ้าภาพไว้ด้วย จึงตัดสินใจกลับขึ้นรถ แล้วออกเดินทางกันต่อ แต่พอรถไปถึงบ้านเจ้าภาพ ที่อำเภอสังขะ ทุกคนต้องตกตะลึง กับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า นั่นคือภาพของหลวงปู่สวง นั่งรออยู่ก่อนแล้ว และเมื่อมีคนถามว่าหลวงปู่มาที่นี่ได้ยังไง หลวงปู่สวงได้แต่นั่งยิ้มเฉยๆ นิ่ง ไม่ตอบอะไรเลย ทำปากขมุบขมิบ แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้ ได้สร้างความมึนงง และประหลาดใจให้กับคณะที่ติดตามหลวงปู่สวงมาทั้งหมดเป็นอย่างมาก เพราะว่าหาคำตอบกันไม่ได้ และต่อมาเช้าวันรุ่งขึ้น หลวงปู่สวงได้พาหลวงพ่อสงฆ์เจ้าอาวาสวัดขยุง และสามเณรเตา สามเณรแดง และหลวงปู่บัวพันธ์ ออกเดินทางไปประเทศกัมพูชา ไปทางช่องสงำ พอไปถึงตรงเขตชายแดน ระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ได้พบกับเจ้าหน้าที่ทหารพราน ที่เฝ้าประจำการอยู่ตรงจุดเขตชายแดน เจ้าหน้าที่เหล่านั้น ไม่ให้ข้ามชายแดนไป บอกว่าอย่าไปเลย หนทางข้างหน้า มีแต่วัตถุอันตราย ฝังอยู่ในพื้นดินทุกย่างก้าว แทบจะหาความปลอดภัยไม่ได้เลย แต่หลวงปู่สวงไม่ฟังคำทัดทานใดๆเลย หลวงปู่ ออกเดินนำหน้าพระรูปอื่นๆไป ในตอนนั้น ไม่มีใครกล้าขัดขวางเลย แล้วแถมหลวงปู่ ยังเดินไปหยิบวัตถุอันตรายที่ฝังอยู่ข้างทาง เอาใส่ย่ามให้หลวงปู่บัวพันธ์สะพายข้างละสี่ลูก แล้วเดินย้อนกลับไปหาเจ้าหน้าที่ทหาร ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ พอไปถึง หลวงปู่ก็ยื่นวัตถุอันตรายให้กับทหารพรานดู ทำให้ทหารพรานทุกคน ได้ประจักษ์ในอภินิหารในครั้งนี้ ต่างก้มลงกราบหลวงปู่สวง และอนุญาตให้หลวงปู่สวงและคณะ ผ่านไปได้ แล้วก็มีพร้อมทั้งอวยพรให้ทั้งคณะ เดินทางไปกลับด้วยความปลอดภัย จากช่องสงามไปทางอำเภออันลงเวง เป็นทางชัน เป็นทางเดินเก่าๆที่มีการใช้เส้นทางนี้เดินมานานแล้ว มีพงหญ้าขึ้นรกตลอดสองข้างทาง อาหารที่จะฉันก็ลำบาก ครั้นพอได้เวลาฉัน หลวงปู่สวงจะถอนเผือกถอนมัน จากสองข้างทาง และให้พระก่อไฟเผามันเผาเผือกมาฉันกัน ซึ่งในขณะนั้น ป่าในเขตกัมพูชายังเป็นป่าทึบรกชัด เต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นเสือหมีงูจงอาง และอีกสารพัดสัตว์ต่างๆมากมาย แต่ทั้งคณะ ก็ไม่ได้มีความหวั่นเกรงอันตรายใดๆเลย เพราะทุกคนรู้สึกว่าอุ่นใจ และรู้ว่า หลวงปู่สวงจะคุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัย รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงได้ จากการเดินทางผ่านไปสี่วัน จากช่องสงำ เดินทางลงไปจนถึงเขากิเลน เป็นเขาสูงขนาดไม่ใหญ่มาก อยู่บนเขาลูกนี้มีพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ประดิษฐานอยู่ที่มีความยาวเกือบหนึ่งเส้น ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง ที่ชาวเขมรและชาวพุทธทั่วไปให้ความเคารพ และในส่วนของเชิงเขาด้านล่าง ก็จะมีวัดตั้งอยู่ ให้ทุกคนได้ไปทำบุญ ที่เขาพนมกุเลนแห่งนี้ พอเดินไปได้สักพักหนึ่ง หลวงปู่สวง ยังได้ชี้ให้ทุกคนดูว่าที่ตรงนี้ มีต้นยาวิเศษขึ้นอยู่ จากนั้นหลวงปู่ ก็ได้บอกให้พระที่เดินทางไปด้วย ยืนหันหลังให้กับต้นยา แล้วก้มลงถอนต้นหญ้าขึ้นมา หลวงปู่ได้บอกว่า ต้นนี้มีสรรพคุณ หรือว่าเป็นไม้ค้ำไม้คูณ เอาไว้ติดตัว ที่สามารถที่จะมองเบี้ยโบกทะลุกะลา เห็นเบี้ยหมด ถ้ามองดูคน ก็จะทะลุเสื้อผ้า เห็นสรีระร่างกายหมด เหมือนไม่ได้สวมอะไรเลย ถ้าจะมองคน ห้ามมองตรงๆ ให้มองเฉียงเฉียง เวลาเดินให้แหงนดูฟ้า ห้ามมองลงดินข้างตนเอง ถ้ามองแล้ว เดินต่อไปข้างหน้าจะเป็นหลุมเป็นหุบเหว หากก้าวเดินไปจะจมลงไปในหลุมในเหว และดินก็จะกลบ ชนิดเสมือนโดนธรณีสูบ ครั้นพอได้ฟังข้อห้ามกันแล้ว ก็รู้สึกว่ากลัวๆแต่ว่าด้วยความอยากรู้อยากเห็น อยากจะลองดูว่ามันมีฤทธิ์จริงอย่างที่หลวงปู่บอกเอาไว้หรือไม่ จึงได้ตัดแบ่งกันออกไป ยาวคนละสององคุลี ใส่ในกระเป๋าอังสะ ติดตัวไว้ แล้วทุกคน ก็ต้องเดินเงยหน้ากันตลอดทาง จนข้ามกลับมาถึงฝั่งไทย เดินมาถึงหมู่บ้านแรกตรงชายแดน จึงได้หยุดพักเหนื่อย ก็ได้มีชาวบ้านทั้งหลายมีทั้งชายและหญิง มาถวายจังหัน มองไปแล้วแต่ละคนเหมือนกับชีเปลือย เดินถือจังหันหิ้วปิ่นโตกันมาทุกคน พระทั้งหมดต่างเบือนหน้าหนี จึงคิดกันว่า เราเป็นพระ ถ้าขืนยังพกไม้วิเศษเช่นนี้อยู่ คงจะต้องอาบัติปาราชิกเป็นแน่แท้ แล้วก็ยังเป็นพระลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า จะมายึดเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นสรณะ คงจะมีแต่บาปไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นแน่แท้ เมื่อหลังจากที่ฉันจังหันเสร็จแล้ว หลวงปู่บัวพันธ์กับคณะทั้งหมด จึงตัดสินใจโยนไม้วิเศษนั้นทิ้ง หลวงปู่บัวพันธ์ได้โยนเข้าไปในกอไม้ไผ่ เณรเตาเณรแดง โยนลงไปในน้ำข้างๆที่หยุดพักตอนนั้น หลวงปู่สวงนั่งมองดูแล้วยิ้มไม่พูดอะไร และทุกคนในตอนนั้น ไม่มีใครคิดเสียดายเลยแม้แต่น้อย หลวงปู่สวงมักจะสอนให้ทุกคนได้รู้ได้คิดได้ด้วยตนเอง ส่วนใครจะคิดได้แค่ไหนนั้น เป็นเรื่องของบุญบารมี รวมทั้งความศรัทธาของแต่ละคน หากท่าน ยังไม่ได้รับ หรือว่าเจอเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่เลย ท่านลองถามตัวท่านเองว่า ท่าน มีความศรัทธาแล้วหรือยัง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ